เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเนี่ย ก็มีการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษนะคะโดยที่มีผู้นำอาเซียนนะคะผู้นำประเทศของอาเซียนกับอินเดียเนี่ยนะคะได้ประกาศความสำเร็จในการเจรจาระหว่างอาเซียนกับอินเดียในด้านธุรกิจบริการและการลงทุนนะคะซึ่ง ใช้เวลาในการเจรจามาทั้งหมด 5 ปีตั้งแต่ปี 2551 นะคะ กว่าจะสำเร็จได้เนี่ย ต้องเรียกว่าเหงื่อตกเลยนะคะเพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะคะว่าการเจรจากับอินเดียเนี่ยเป็นการเจรจาที่ค่อนข้างที่จะ ยากนะคะแล้วก็ต้องใช้เวลานะคะ เราคาดว่าจะ ลงนามกันได้ประมาณเดือนสิงหาของปีนี้นะคะ ในสาระสำคัญของการ ประกาศเนี่ยนะคะก็จะมีการ จัดตั้ง นะคะเราเรียกว่าการจัดตั้งอาเซียนอินเดีย Focal Point หรือ Center นะคะในการประสานงานนะคะแล้วก็ จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านภาคเอกชนนะคะที่จะ มีส่วนร่วมในการ ผลักดันให้การค้าหรือว่าผลการเจรจาเนี่ยสำเร็จนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการวางกฎและระเบียบนะคะ ไม่ให้ ทางรัฐบาลของ ทั้งอาเซียนกับอินเดียเนี่ยนะคะมา ฟ้องร้องหรือว่ามาเพิกถอนสิทธิ์ของนักลงทุนของประเทศคู่ค้านะคะก็เป็นเรื่องสำคัญที่ จะเริ่มใช้ในปี 56 นะคะ เรียนอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่า เราเปิด ฟรีสินค้า ระหว่างอาเซียนอินเดียเนี่ยนะคะมาระยะหนึ่งเนี่ยผลปรากฏว่า ตลาดของสินค้าเนี่ยนะคะมีการเจริญเติบโตถึง 35% ซึ่งถ้ามีการเปิดทางด้าน บริการและการลงทุนเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ ในปี 56 เนี่ยนะคะดิฉันเชื่อมั่นเลยค่ะว่าการค้าและการบริการการลงทุน ของอาเซียนกับอินเดียเนี่ยจะกระโดดจ้ำอย่างน้อยเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 30% นะคะ
พักกันครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามีคำตอบจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถึงความสำคัญของภาคการเมือง และบทบาทของประชาคมอาเซียนต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ